รีวิวนะครับผมวันนี้มาติดตั้งเทอร์โบรถ6ล้อนะครับ ติดตั้งอยู่หน้าร้านนะครับผมคันนี้ก็จอดไว้ประมาณ3วันนะครับผม ก็เดิมๆนะครับเดิมๆทุกอย่างลูกค้าติดเทอร์โบมาจากที่อื่นแล้วนะครับผมทำแล้วไม่จบนะครับ เวกเกตก็ไม่ใส่นะครับผมเขาควายก็ไม่ได้เปลี่ยนแต่เขาควายไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรหรอกขอแค่ให้เจาะเวกเกตระบบเทอร์โบก็ทำมาผิดนะครับผมแล้วยังซ้ำนะครับผมสเปคเทอร์โบก็ไม่ได้นะครับผม ตอนแรกสตาร์ทเครื่องแล้วมัน ขับแล้วมันเกิดปัญหาเครื่องร้อนนะครับผม คันนี้ลูกค้าบอกว่าลูกค้าทำกาวนามาเรียบร้อยแล้ว ก็แสดงว่ากาวนา ค่อนข้างแรงนะครับผมกับสเปคเทอร์โบที่เล็กนะครับผมสเปคเล็ก <coughs> เป็นโบโฮเซนะครับผม นี่ครับก็มาดูงานเรานะครับผมรีวิวงานเราก่อนนะฮะ งานรอยเชื่อมนะครับผมอันนี้ทำใจเย็นๆครับผมโอ้โหจัดให้สวยๆนะครับผม นี่ฮะ นี่ครับผม ก็วางอินเตอร์นะครับผมวางอินเตอร์ให้ด้วยนะครับผม เป็นอินเตอร์ในสไตล์ช่างบิ๊กนะครับผมตรงแขนอินเตอร์ตรงนี้ช่างจะทำเป็นอลูมิเนียมนะครับบางคนก็ทำเป็น ใส่เป็นท่อยางเป็นงอ90เลยมันก็แล้วแต่สูตรนะครับผมอันนี้สูตรช่างบิ๊กก็ทำเป็นมิเนียมนะครับผม เพราะว่าอินเตอร์ซื้อ pure ๆมามันไม่มีแขนตรงนี้ให้นะครับตามที่เราเคย ใช้กันนั่นแหละเราต้องมาทำมาสร้างเอาเองตรงนี้นะครับ ก็จัดให้สวยๆนะครับผมงานเดินให้เนียนๆนะ งานก็จัดให้สวยๆครับผมไปเก็บรอยเชื่อมดูช้าๆครับผมเนี่ย ก็เดิมๆนะครับเขาแปลง <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่เขามาเจาะตรงนี้แล้วเขาก็แปลง เชื่อมนะครับ ปกติเวลาเราเดินพวกตระกูล 6BG นะครับเราเดินตรงนี้ออกก็ได้นะครับผมแต่เขามาอุดตรงนี้แล้วก็เชื่อมตรงนี้อันนี้เราไม่ได้ทำนะเรามา แก้งานใหม่ทั้งหมดเลย นะ เป็น6ล้อยางกาวนะผมยางกาว6ล้อดำใหญ่นะครับผมใหญ่จริงๆนะครับผม คันนี้ใหญ่จริงๆก็ประมาณ น้องๆ10ล้อนะครับผมน้องๆ10ล้อ เถ้าแก่จากศรีสะเกษนะครับผม ขอบคุณครับผมที่ให้ช่างบิ๊กได้รับใช้นะครับผมอันนี้ก็เป็นรถ พ่วงครับผม6ล้อพ่วงนะครับผม เพิ่งไปทำลากลูกมานะฮะลากลูกมา ก็ใส่เทอร์โบมาแล้วมันมีปัญหาหลายอย่างก็อยากจัดระบบให้มันสวยๆนะเขาว่าเงินรถก็ซื้อมา หลายล้านนะครับผมเป็นล้านลงทุนไปแล้ว ถ้าเปิดหัวมามันไม่สวยมันก็อายเพื่อนเขานะครับผม ยางก้าว6ล้อใหญ่ เถ้าแก่จากศรีสะเกษนะครับผม เนี่ยนี่เป็นเทอร์โบเดิมนะครับเทอร์โบเดิมที่เขาทำมาเรายังไม่เปลี่ยนเป็นเทอร์โบของเรานะตัวนี้เป็น HX 35นะครับผม HX 35 35ตามที่ผมดูนะน่าจะเป็นเทอร์โบหมกเพราะว่าสเปคใบท้ายสเปคใบหน้ามันไม่ใช่สเปคแบบพื้นฐานของ35นะครับผม ก็ได้เปลี่ยนนะครับผมก็จะลองเอา HX 50 นะครับผม50 HX 50 จะมีหลายสเปคนะครับผมก็แล้วแต่คนจะใช้นะครับผมมันจะมีอยู่3สเปคนะ ก็แล้วแต่คนจะเลือกใช้นะครับแบบพื้นฐานเลยของ50นะครับก็จัดทำสีให้สวยก็เป็นแท้เก่านะครับผมแท้เก่าก็อาจจะมีตำหนิที่บริเวณปากบ้างนะครับผมแล้วก็ทำสีให้สวยพอดูดีนะเช็คให้ตัวนี้เปลี่ยนเสื้อกลางใหม่นะครับผมเปลี่ยนเสื้อกลางใหม่ ฝาหน้าใช้ฝาเก่านะครับผม ตัวนี้จัดให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะลองขึ้นแท่นดู เพราะว่า รถลูกค้าเจอปัญหาเครื่องร้อนนะครับผม ก็จะทำใบท้ายให้ใหญ่ๆหน่อย จะได้ดันไอเสียออกได้เร็วๆนะครับผมถ้าใบท้ายเล็กเหมือนตัว35นั้นก็มันอั้นนะครับผมอั้นแล้วทีนี้รถเป็นรถ6ล้อลากพ่วงด้วย การใช้แรงใช้กำลังก็2เท่านะครับผมใช้กำลังเยอะนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูหลังการติดตั้งนะครับผม ครับผมก็จัดระบบให้สวยๆนะครับผม ถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับผม